สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เราจะมาให้หุ้นไทยนะคะ หุ้นไทยช่อง9ค่ะ ช่อง9นะคะ อย่าไปตลาดแล้วกันนะคะ วันนี้วันที่ 12 เดือน 5 ปี 64 นะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคนนะคะ 10 บนเด่นมากมาย 60917 นะคะ จัดไปเลยนะคะ จัดไปเลยเด่น 619 609 นะคะ 710 719 นะคะ ประมาณนี้ค่ะ 716 นะคะ ประมาณนี้นะคะ วันนี้กันเบิ้ลนะคะส่วนวันนี้ อาจจะมาเบิ้ลนะคะ ตามนี้เลยเด่นมากมายเลย 619 นะคะ 6167 นะคะ 1 เป็น 7 7 เป็น 1 60 90 นะคะ แล้วก็ 17 นะคะ 1710 นะคะ 1 เป็น 6 6 เป็น 7 19 นะคะ 97 นะคะ ประมาณนี้ค่ะเลขของหุ้นไทยวันนี้นะคะ จัดทำเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ แนวทางตัวเลขผิดถูกประการใดขออภัย อย่าเชื่อจนกว่าหวยจะออกนะคะ ตัวนี้เป็นเลขตามสูตรนะคะ เป็นเลขสูตรของเรานะคะ ตัวนี้คือ 10 บนเรายังแม่นอยู่นะคะ 10 บนค่ะตัวนี้นะคะ จัดไปเลยนะคะ อาจจะแตกได้เลยค่ะวันนี้นะคะ วันนี้อาจจะมีเบิ้ลนะคะ วันนี้นะ มันจะไปเลข มันจะไปหวยไหนอะไม่รู้นะคะ อาจจะมาเบิ้ลเลยนะคะ อาจจะมาเบิ้ลก็อยู่ที่ 1177 นี่แหละค่ะ ไม่งั้นก็ 6699 นะคะ หนีไปก็จะเป็น 00 นะคะ นี่เด่นเด่นมากมาย 5 ชุดนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ดูคลิปกันให้จบนะคะ อย่าหนีไปไหนก่อนนะ สนับสนุนช่องของเราด้วยการดูคลิปให้จบนะคะ บ๊ายบาย